ฮัลโหล
เดี๋ยว
ไม่มีไม่มี นี่ไงพูดภาษาไทยใส่แม่งเลย ถ้าฟังออกอะอ่ะพูดภาษาไทยใส่แม่งเลย <laughs> เอ้าเพื่อนอะ ไม่มีคนตามเลย เอาไปไหนเนี่ย easy ครับเกมดี easy หนึ่ง สอง สาม เสร็จละ เอาเพื่อนไปไหนเนี่ย ห้องนี้ยังเข้าไม่ได้ต้องไปเอากุญแจในฝั่งนู้นก่อน ฮัลโหลอยู่ไหนกันหมดเนี่ยมานี่มานี่มานี่ มานี่ อ่ะกูภาษาไทยใส่แม่งเลย อ่ะถ้าฟังออกอ่ะ เช็คก่อนเช็คก่อนแป๊บนึง มันแปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่เคยเปิดประตูอะ น้องมานี่น้องน้องมานี่ ปกป้องกูไว้นะ ไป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  go go เอ้ยใครเปิดประตู go go จิบจับปิดไฟก่อน ประตูอะไรวะเนี่ย คุยกับผีเป็นไหม ฮะ คุยกับผีเป็นไหม ไม่ดี มาดีมาดีมาดี อ้าว ไม่มีกุญแจ ถอยถอย ถอย ถอยภาษาอังกฤษไงอะ ถอยเพื่อนถอยถอยถอย มีอะไรไหมอะ เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมีคนมาเปิดประตูไว้แล้วอะ อะไรอะใครทักมาไม่รู้ เออเพื่อนนี่อะให้กูทำคนเดียวเลย เยี่ยมเลยจริง ต้องไปเอารูปภาพในนี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด อ่าโกโก้ นี่ไงคู่หู คู่หูใหม่ได้เพื่อนใหม่แล้วเนี่ยเพื่อน ตามมานะ อย่าทิ้งกูนะเว้ย พี่ไปไหนมาเนี่ย อย่าทิ้งกูนะเว้ยเพื่อน เอ้าไปไหนมาเนี่ย
我听不懂你在说话呀，我听不懂你在说什么。
ฮะ ภาษาอะไรอะ
你能说
go go
广州吗？
ไอ้เหี้ยผู้สาวผู้สาว ผู้สาวผู้สาว
屁。
go go เป็นไงแบกได้ ถ้าคุยกับผีเป็นคุยไปก่อนตอนนี้ไม่ว่างโอเคครับ แต่ก็งงอยู่นิดนึงนะ อ่ะ go go เฮียกลัวกลัวแบบ อยู่ดีๆแม่งเพื่อนหายอะไรเงี้ย เฮียกูอยู่คนเดียวอีก จึ๊บ เอ่อ นี่เหรอ เชด go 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 ถอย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  ถอยถอยตามมาตามมา <coughs> ถอยครับฟูถอยถอย อย่าหายนะเอ้ย <laughs> อย่าหายเลย ยังระแวงว่ะระแวงเพื่อนหายอ่ะ จึ๊บไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงตรงตรงไปเลย ที่ห้องอะไรเนี่ย อ๋อมันให้เอาของมาเปิดหรือเปล่า หยิบไม่ได้ด้วย go go เพื่อน go go มานี่ อ๋อนี่ไงมันห้องเริ่มต้นไงกลับกลับก่อน กลับมากลับมา เป็นไงคอเกมอ่ะ การคอเกม เฮ้ยชิวๆเลยเนี่ยตานี้อ่ะ เอ้าไปทางไหนอ่ะ อ๋อไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ go go เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรด้านหน้า ไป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 ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะใครตายด้านบนนั่นอ่ะ ระวังระวังระวังมีคนตายด้านบนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เพื่อนฟังออกเหรอ่ะ เพื่อนฟังออกเหรอ่ะ ชีสเปิดได้ละ มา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  นี่รหัสอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เขาบอกว่ามันจะมีคำใบ้อยู่นะ อย่าบอกนะว่าต้องถอยไปเอาอ่ะ เชี่ยลืมดูคำใบ้ด้วย ลืมดูคำใบ้มันจะมีคำใบ้อยู่ ทางนี้มีไหมอะ อะไรเนี่ย ลืมดูคำใบ้อ่ะ ห้า ห้า เข้าไม่ได้ด้วย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมบักเกมบัก ห้า ห้าอะไรอ่ะ หรือว่าคำใบ้มันจะมีอยู่ทางนี้ไหมอะ จ๊ะเอ๋ เอ้าเปิดไม่ได้อะเอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อกุญแจอยู่ในนั้นไปหาคำใบ้ก่อนนะเพื่อน ไปดิไปดิ เอ้าเอ้าไปไปดิไปดิเออ นี่แหละเพื่อนไปทิ้งกันด้วย คำว่าเพื่อนแบบ เพื่อนไม่เคยทิ้งกันอ่ะดูไว้ ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ เดี๋ยวดูก่อนมันจะมีของอยู่แถวเนี้ย มันจะมีคำใบ้บอกอยู่ เสียงอะไรอะ เฮ้ยเพื่อนเอาเป็นไรอะเป็นลมเหรอ เอาเพื่อนเป็นลมเหรอ เอาเพื่อนเพื่อนแล้วกูอะเอาเพื่อน เพื่อน เพื่อนเราจะไม่ทิ้งนายเพื่อนเรามาแล้ว ซุบซุบ ซุบเราบังชุบนายเพื่อนทำใจดีๆไว้ เราไม่เราไม่ทิ้งนายหรอกเพื่อนทำใจดีๆไว้มาอยู่กับเราเอ้ยมาอยู่กับเราก่อนเร็ว ลุกขึ้นเพื่อน อ้าว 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 เรียบร้อยเพื่อนเราไปกับนายแล้ว บ๊ายบาย เราไปกับนายแล้วเพื่อนบ๊ายบาย จบแล้วมิตรภาพระหว่างเราอ่ะมันจบลงแค่นี้แล้ว อ้าวทำไมเกมไม่จบให้อ่ะเหลือใครอ่ะ เรียบร้อย เชดกับว่าเพื่อนไม่มีอยู่จริง